สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ชมดอกไม้สวยๆนะคะ สีสันสดใสมากเลยค่ะ memory เต็มได้แค่ 6 นาทีนะคะ คลิปนี้พี่ๆเพื่อนๆ นี่ ไลฟ์สดไปด้วยนะคะ ถ่ายคลิปไปด้วย <laughs> เอาให้ <laughs> ใช่ไหม นั่น นั่น ดา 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 เออ แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ย อีหยังก็สิไปเบิ่งแต่จังสั่นเนาะ ไม่สร้างสรรค์เลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ดอกไม้ดู ดู โน่น ปะทะโน่น ปราสาท สวยงามเหลือเกิน ทำไมไม่มาดู เออ ไปดูอะไรคลิป โอ้ย ปวดหัว คลิปปวดหัว ดูคลิปไม่สร้างสรรค์น่ะ ชอบกันจัง นี่ มาดูนี่ butterfly นี่ เห็นไหม butterfly ภาษาอังกฤษ แต่ภาษา Danish คือ sommerfugl นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ sommerfugl นี่ ดูค่ะ ดอกไม้สวยๆ ผีเสื้อบินให้ว่อน มาเบิง เฮ้ย <laughs> นั่นบ่นผัว <laughs> โอ้ย เป็นตาซังอีหลีเด้ คนเฮานี่ก็ได้ เบิง ผลไม้ดกๆ นี่ก็บ่มาเบิง โอ้ย งึด งึดแท้ งึดแท้ เบิ่งดู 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 ว่างามขนาดไหน พุ้น เห็นบ่โน่น ปราสาทโน่น ตั้งเทเลอ ยอดสูงอยู่พุ้น เอ้ย งามคักงามแน่ วิวทะเลสวย ไม่ชอบดูใช่ จริง ไปไปไป เดี๋ยวเราไม่ได้ไปที่อื่นนะคะทุกคน ชมดอกไม้สวยๆ กับบรรยากาศดีๆ นะคะ สวยงามมากเลยทุกคน แต่พูดจริงๆ นะ ส่วนตัวแล้วชอบมาก อยู่ได้เป็นวัน อยู่ได้เป็นวันจริงๆ ชอบดอกไม้ ถึงจะเป็นคนไม่สวยแต่ก็ชอบดอกไม้นะคะทุกคน เพราะว่าชมดอกไม้แล้วมันสบายใจค่ะ ใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็ได้ <laughs> จกภาระ ชอบมากแมน <coughs> ก็ธรรมดาก็ดอกไม้เฉยๆ โอ้ยเนาะ คนน่ะงามคือดอกไม้อะ มันก็งามเฉยๆคือกัน แม่นบ่ คือมักไปกดไลค์กดแชร์ มักไปเบิ่งของเพิ่นซั่น เพิ่นก็งามซื่อๆ เออ พี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็ดอกไม้ก็งามซื่อๆ ก็มาเบิ่งแหน่ มันงาม <laughs> ก็เพราะมันงามนี่ล่ะ ถึงอยากให้มาเบิ่งเนาะ พุ้น วิว 100 ล้าน ว้าว อลังการงานสร้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ สีนี้สวยมากเลย ใช่ไหม บ่แม่นเด้ เพิ่นบ่มา เพิ่นฮ้อน ตอนนี้ฮ้อนอีหลี สวยงามมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ค่อยพูดออกอารมณ์มากไม่ได้ ค่อยถ่ายคลิปด้วย <laughs> ค่อยถ่ายคลิปด้วย ค่อยใส่อารมณ์มากไม่ได้ค่ะพี่น้อง แล้วมันจะไปเป็นอื่นนะคะพี่น้อง เออ ฮู้บ่ เดี๋ยวมันสิเป็นอื่น แว่นตาก็สิหลุดออกจากตาเด้อพี่น้อง พี่ไม้ <laughs> สวัสดีนะคะพี่ไม้ค่ะ จ่มอยู่ค่ะพี่ไม้ ถ่ายคลิปดอกไม้งามๆ บ่มีคนมาเบิ่งให้ อันเพิ่นด่ากันน่ะนะ คือมักไปเบิ่งแท้ ไม่เข้ามา <laughs> พุ้น งามงามพี่ไม้ ดอกไม้ งามมากเลยนะคะ งาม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  เคยเห็นของงามๆจั่งซี้บ่พี่น้อง นี่ เมืองหนาวนะคะนี่ ดอกไม้เมืองหนาว นี่ หมดแล้วค่ะ ไป ออกข้างนอก นี่ สีนี้สวยมากเลยพี่ไม้ นี่ สวยอลังการงานสร้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ลงคลิป <laughs>